สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีด้วยอ้าวอองสวัสดีท่านผู้ชมด้วยพี่เล็กมา
สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรากำลังเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับวันนี้นะ วันนี้มาเยี่ยมที่มาที่พิษณุโลกนะครับแล้วก็มา รับบรรยากาศความหนาว16องศาเมื่อคืนนี้นะ เมื่อคืนนี้อยู่ที่น่าจะอยู่ที่ประมาณ16องศานะครับ ค่อนข้างเย็นมาก นี่นะบริเวณทางบ้านเราท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นป่าอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเป็นป่ารกมากเลยนะครับ นี่ทางขึ้นบ้านนะนี่ ใครอยากมาเที่ยวบ้าง รกมากท่านผู้ชมใครอยากมาเที่ยว นี่ไงมันแม่เป็นแบบนี้ มันไม่ค่อยงามมันงามเป็นบางช่วงนี้เขาปลูกพริกมันก็จะงามถ้าตรงไหนที่มันไม่ค่อยโดน ปุ๋ยใช่ป่ะมันก็จะ จริงๆเขาก็ใส่ปุ๋ยหมดนะแต่มันไม่งาม
ไม่ได้หัวนะ
เราดูจะปล่อย2 ปีหรือเปล่าเหอะ
มะม่วงก็ไม่ค่อยออกช่อออกแต่ใบ
ยังไม่ถึงเลยนี่ไงออกอยู่นี่ไงกำลังออก ท่านผู้ชมที่นี่เป็นจังหวัดพิษณุโลกนะครับอยู่ บ้าน สำนกเหลืองนะครับก็มาเที่ยวที่นี่กันนะครับ
มีคนเข้ามาดูแล้วเหรอ
ไม่มี ตอนนี้ถ่ายวิดีโอ ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปขอเลขเนาะจะพาชัยทัศน์อองไปขอหวยนะครับ <laughs> ดูภาพบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศไปฝากก่อนท่านผู้ชม
ผมก็จะถ่ายรูปคู่กับแม่ผมว่าฝั่งนี้ผมอยู่ข้างหลังลืม
เรากำลังเดินทางกลับ พร้อมกับภาพบรรยากาศช่วงเช้าท่านผู้ชมอากาศค่อนข้างเย็นนะเมื่อเช้านี้ตื่นมาประมาณ17องศานะครับในช่วงเวลาเช้านะ หนาวมาก
ถ่ายรูปมันแถวนี้เหรอ
ฮะ ตรงนี้เขาถ่ายกันตรงนี้
มองไม่เห็นเนาะ
พี่โลกนี่ต้องไปถ้าไปถ่ายต้องไปถ่ายมุมนู้นบ้านของหลังนั้นนะเขาถ่ายได้ ท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้าง ช่วงวันพ่อท่านผู้ชมเที่ยวไหนกันครับก็อย่าลืมนะครับ แวะนี่ตรงนี้ก็เหมาะนี่ แวะเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมแชร์ประสบการณ์ด้วยเด้อท่านผู้ชมเนาะ เมื่อคืนนี่นะเราตอนผิงไฟนะเขาเรียกผิงไฟ <laughs> ใช่ฝิงไฟ <laughs> ผิงไฟนะครับเมื่อคืนนี้โอ้โห ดาวสุดยอดมากท่านผู้ชม บนกลางเมื่อคืนมันเป็นคืนเดือนมืดเนาะ ถ้าอยู่บนไร่นะเมื่อคืนนี้สุดยอดมาก ถ้าอยู่ที่บ้านนะยังแบบ ดาวเต็มท้องฟ้าเลยท่านผู้ชมดูด้านข้างด้านหน้าด้านของเรานะท่านผู้ชมเนาะก็จะมีแบบป่าที่เขาปลูกค่อนข้างเยอะนะ นี่ท่านผู้ชมนะสองข้าง ข้างทางนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะท่านผู้ชม จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นป่า ยางนะครับ คือ มันภาพมันสั่นเนาะรถมันสั่นสะเทือน นี่ครับ อันนี้ลงมาด้านนอกๆหน่อยก็จะเป็นพวกอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมก็จะมีไร่เป็นเขาเรียกอะไรสวน มะม่วงนะ คือทางขึ้นปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมมันดีมากแล้วนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับปัจจุบันทาง ขึ้นลงมันดีแล้วนะครับ เราก็จะใช้เวลาในการขึ้นลงประมาณ15นาทีเท่านั้นนะในการขึ้นมาบนภูเขานี้ พอขาขึ้นเนี่ยจะไม่มีรถ แทบจะไม่มีรถขึ้นรถสวนแล้วท่านผู้ชมวิ่งมานี่มีรถคันเดียวเลยทั้งคืน นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งหมู่บ้านที่เราวิ่งผ่านนะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยเนาะ ก๋วยจั๊บห้อยขานะครับก๋วยจั๊บ
ห้อยขา
ห้อยขา
ก็ทำโต๊ะสูงแล้วก็ห้อยขา
ก็นั่งห้อยขาใช่ อย่าดูด้านหน้าก่อนท่านผู้ชมจะให้ดูภาพบรรยากาศด้านหน้าท่านผู้ชมที่เราทางที่เรามาเป็นอย่างไรท่านผู้ชมที่เราขึ้นมาเมื่อเช้าอันนี้กำลังลงเขานะ มันมองในกล้องมันอาจจะเป็นลักษณะ ตรงๆนะ อองใส่กันสั่นมาหน่อยดิ เอาอันนั้นออกก่อน
เนี่ย
ที่เรามาเป็นอย่างไรท่านผู้ชมที่เราขึ้นมาเมื่อเช้าอันนี้กำลังลงเขานะ มันมองในกล้องมันอาจจะเป็นลักษณะ ตรงๆนะ อองใส่กันสั่นมาหน่อยดิ เอาอันนั้นออกก่อน
เนี่ย
โอเคท่านผู้ชมเห็นไหมก็จะมีภาพบรรยากาศเนี่ยเป็นป่านะนานๆทีท่านผู้ชมเห็นไหมจะมีรถสวนขึ้นมานะพวกนี้ก็ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับพวกเรานะก็จะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับในการเดินทางที่เขามานะครับก็จะวิ่งผ่านหมู่บ้านนี้ไปนะครับ เป็นไงท่านผู้ชมภาพบรรยากาศเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศด้านนี้ต่อไปจนถึงด้านล่างเลยนะครับ เผื่อใครอยากมาเที่ยวท่านผู้ชมเห็นไหม สวยงามเนาะ
วันหลัง
สองข้างทาง สองข้างทางจะเป็นป่าแบบนี้หมดเลยนะทางขึ้นบ้านท่านผู้ชมแล้วจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะ ตรงนี้พูดถึงแล้วก็จะเป็นพื้นที่เขตป่าสงวนนะตรงที่เราวิ่งผ่านเข้าไปนี่เนาะก็มีการขอ กับพื้นที่เขตพื้นที่ทหารนะตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของทหารนะครับ ท่านผู้ชมนี่นะ เราก็กำลังดูนี่นะเราไม่ได้เก็บภาพจากที่อื่นมานะท่านผู้ชมนะที่เอามาตัดต่อนะดูจากภาพด้านข้างข้างๆของเราเนี่ยก็จะเป็นป่า เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็จะมีการมา เขาก็พื้นที่นี้เนาะเขามาเก็บเขาเรียกป่าเปิดนะท่านผู้ชมตรงนี้นะเป็นป่าเปิดสามารถ เก็บหน่อไม้เก็บเห็ดได้นะเขาก็ไม่ได้ จับเหมือนที่อื่นๆนะ แต่จริงๆเขาก็คงห้ามมั้งแต่ก็ จริงๆก็แค่เก็บเห็ดก็ไม่น่าผิดกฎหมายอะไรไหมท่านผู้ชมเนาะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมีการถูกจับ
ขอให้ชาวบ้านมาเก็บได้ทุกคน ไม่เฉพาะให้เอจิตไปอย่างเดียว
<laughs> เออใช่
ว่า ฉินเก็บเห็ดอย่างเดียวไม่ใช่เก็บได้ทั้งหมู่บ้าน
<laughs> เออทำไมต้องห้ามมีแต่ยายฉิมไปเก็บเห็ดอยู่ได้คนเดียว ประชาชนทั่วไปก็น่าจะกินได้เหมือนกันเนาะพี่เล็กมาไหม <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในสไตล์การเดินทางท่านผู้ชม พามาที่จังหวัดพิษณุโลก เอาคือโง่เลย <laughs> ไอ้อองมันเปิดประตูแล้วมันก็หนีบมือตัวเองท่านผู้ชม <laughs>
ดำ
โอ้โหทำไมหล่อไงเรา แสงเข้าสุดยอดเลยความหล่อ <laughs> เผอิญที่เลือกเสื้อสีแดงท่านผู้ชมเพราะอะไรวะเวลาใส่แล้วมันขับ ให้ผิวเราขาวจริงๆนะ พอโดนไฟโดนแสงดูสิมันขาวนะแต่จริงๆผิวผมไม่ใช่คนผิวขาวนะ แต่พอ <coughs> แสงมันสะท้อนกับชุดเราเนี่ย มันขับให้ผิวขาวขึ้นมาได้ท่านผู้ชม
เป็นหนึ่งสาเหตุที่ฉันไม่ใส่สีแดง
ทำไมอ่ะกลัวเขียวเหรอ
อ้าวใส่สีแดงแกขับฉันลงจากรถ
<laughs>
ไปไปไปนั่งหลังเถอะ แต่ไม่เอา
ไม่รู้ว่าอาน้อยจะเอาปลาเปล่าไม่เอาแล้วมั้ง
พอเถอะ
เพิ่งจะอาทิตย์เดียวเองแล้วขึ้นฝั่งดาดฟ้าดีไหม
นั่งก็ได้
นะแล้วเราอยากจะเอาเลขนี้ให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ไปเรียกเป็นเลขนำโชค นะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาพระให้ดูนะครับอองเอาพระมาให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยท่านผู้ชมว่าใต้ฐานพระเป็นเลขอะไรท่านผู้ชมอย่าลืมเอานี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะอันนี้เป็นการเดินทางในช่วงเวลาตอนนี้ฮะ
เปิดให้ดู
เอาให้เขาดู เอาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยว่า นี่นะท่านผู้ชมเป็นแบบนี้นะครับ อองเอาตูดฐานตูดพระ ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เลขนี้ท่านผู้ชมเนาะก็หวังว่าจะเป็นเลขนำโชค สำหรับผู้ชมทุกท่านนะครับผม
เขาไม่เห็นมั้ง
หน้ากล้องอยู่ฝั่งโน้น
เขาไม่เห็นมั้ง
เห็นหรือเปล่า มันไม่ค่อย
ไม่เห็นหรอกสะ
ไม่โฟกัสที่นี่เนาะ โอเคนะ
นี่เลขอะไรนะ
ยังไม่เห็นนะ เลข
473 473
473 473นะท่านผู้ชมเนาะ เอาตั้งใส่มือแล้วยื่นให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เนี่ยท่านผู้ชมองค์นี้นะสวยมากเลยแหละ เนาะ
ใช่
อันนี้บูชามาเท่าไหร่ไม่รู้ทำไม่ได้เมื่อกี้ทำเท่าไหร่วะเพิ่งบูชา
400
400เอง สวยอยู่ท่านผู้ชมสวยอยู่นะฮะ เดี๋ยวอองว่าจะเอาไปให้แม่ที่พม่า เนาะ เอาไปให้แม่นะครับเพราะว่าทางตองจีประเทศพม่าเนี่ยเขาก็ นิยมบูชาพระไทยเหมือนกันท่านผู้ชมเพราะว่าเขามีวัฒนธรรมทางคนไทย เยอะเพราะว่าชาวตองจีเป็นชาวไทยใหญ่นะครับเป็นชาวไทยใหญ่ นะ แล้วก็นับถือศาสนาพุทธนะครับ เอาท่านผู้ชม กำลังจะเดินทางไป ถึงนครสวรรค์เราจะมีเลขให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับเป็นเลขจอมปลวก กับหลักกิโลเหมือนกันท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวคอยติดตามรับชมดูนะครับว่าอาจจะเป็นเลขอะไรเนาะก็เอาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เรา เป็นการเดินทางนะครับท่านผู้ชมก็เลยแบบไม่ค่อยได้มีเวลาในการ หาเลขให้แต่ กับท่านผู้ชมนะก็วันนี้เดินทางผ่านจอมปลวกจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับอย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเราด้วยนะครับแล้วก็ลองคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันท่านผู้ชมว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโออะไรเงี้ยท่านผู้ชมเนาะก็ลองคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับดูจนจบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะดูให้จบด้วยนะครับ มาดูท่านผู้ชมดูเลขนะครับเป็นเลขอะไรนะ อยู่ด้านข้างอะเห็นไหม ด้านล่างๆมีว่าเป็นเลขอะไรอยู่เห็นไหม
ข้างล่างมัน11
ฮะ
ข้างล่างมันเห็น11
ไม่เห็นเลยเลขเลย
เห็น
เอาออกไกลๆหน่อยไกลนิดนึงใกล้เกิน
111
พอได้ดูอันอื่นด้วย เห็นไหมเลขอะไร มีเลขอะไรเนี่ย
แต่เห็นข้างบนเนี่ยเห็นเลข7อยู่ นี่ห้องนี่ที่นี่ เห็นเลข7
ไม่อยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ตรง บนตาคุดอยู่ล่างตาคุดในตัวตาคุดจะเป็นเลขอะไร142ป่ะ ในตาคุดน่ะ
แต่พูดอัน122
2
122
ซูมเข้าไปดู ท่านผู้ชมดูเด้อท่านผู้ชมเด้อพามาดูแล้วนี่ เลขเด็ดนะนี่ อันนี้ก็เป็นจอมปลวกเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะขึ้นอยู่กับหลักกิโลเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเนาะมีคนมาไหว้ด้วยนะเนี่ย มีคนมาไหว้ขอเลขตรงนี้ด้วยนะ ดูดีๆนะครับดูดีๆนะดูลองดูใต้คุดข้างล่างดูดิเป็นเลขอะไร
11
ลองดู11เหรอ
เออ
ดูที่มือนั่นนะจะหลุดอีกแล้ว เลขอะไรข้างล่าง11
เออ11 มันก็11
อันนี้
114
ทางก็คือ ทางก่อน ท่านผู้ชมดูนะท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับเป็นเลขอะไรนะก็ฝากเอาเลขนี้เนาะมาให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เราเดินผ่านทางเส้นทางนครสวรรค์นะท่านผู้ชมเนาะก็มีเลขหลักกิโลที่เป็น จอมปลวกขึ้นเหมือนกันนะครับก็ลองดูว่าจะเป็นเลขอะไรนะ เป็นเลขตามนี้เนาะท่านผู้ชมดูนะครับแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาด้วยกันนะครับ วันนี้วัน เอาเลขมาฝากไปเดินทางต่อ ไปนะครับขอให้ท่านผู้ชมท่านโชคดีครับไปแล้ว นะครับ โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้เราเดินทางมาสิ้นสุดการหาเลขในวันนี้1จุดที่พาไป
เออนะ
โอเคนะ
473
473นะครับอย่าลืมไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะไม่ได้สบตาท่านผู้ชมเลยมัวแต่มองทางอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยท่านผู้ชมเนาะก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับปังๆทุกท่านนะครับขอให้มีโชคในช่วงก่อนปีใหม่นี้ด้วยนะครับขอให้รวยๆครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย